ส่วนที่จีนก็เปิดสถานีรถไฟใต้ดินเพิ่มอีก สาม แห่งค่ะทำให้ครองแชมป์ทางรถไฟใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลก ทางรถไฟใต้ดินสาย สิบ ของกรุงปักกิ่งนะคะ ได้กลายเป็นทางรถไฟใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลกเมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากมีการเปิดสถานีล่าสุดเพิ่มอีก สาม แห่งค่ะ คือเฟิงไถหนีวาและเจียวเหมินตงค่ะ ขณะเดียวกันก็ทำให้ทางรถไฟสายนี้นะคะ เชื่อมต่อเป็นวงกลม รวมระยะทางทั้งสิ้นนะคะกว่า ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยรถไฟค่ะจะวิ่งผ่านสถานี สี่สิบห้า แห่ง และใช้เวลาเดินทางรวม หนึ่งร้อยสี่ นาทีค่ะ รถไฟใต้ดินสาย สิบ นะคะ ก็ตั้งอยู่ระหว่างถนนวงแหวนสายที่ สาม และ สี่ ของกรุงปักกิ่งค่ะ มีผู้ใช้บริการนะคะ ครบ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนเมื่อวันเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถือเป็นทางสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาการจราจรคับคั่งในฝั่งตะวันตกและใต้ของกรุงปักกิ่งค่ะ
เมื่อวานนี้ครับน้องเอมครับก็ยังมีการเปิดให้ทดลองใช้ทางรถไฟใต้ดินสาย
ค่ะ
สิบสี่ นะครับซึ่งมีระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร มีสถานี เจ็ด แห่ง และก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สิบเจ็ด นาที ซึ่งการเปิดทางรถไฟสายใหม่นี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมสำหรับนิทรรศการสวนนานาชาติปักกิ่ง หรือว่า International Garden Expo ครั้งที่ เก้า ของจีน ซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบแปด เดือนนี้ครับโดยผู้โดยสารจะใช้เวลาเดินทางเพียง สิบห้า นาทีจากสถานีซีจิ๋วไปยังสถานีที่จัดงานครับ
การเปิดสถานีใหม่นะคะ ก็ทำให้ทางรถไฟใต้ดินในกรุงปักกิ่งมีความยาวรวม สี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ เพิ่มจาก สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ